สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Around You รู้รอบรั้วมศว
Around U รู้รอบรั้วมศวครับ โดยในวันนี้นะครับเป็นวัน Open House ของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ โดยในวันนี้เนี่ยเราได้มีกิจกรรมมากมายมาให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันใช่ไหมครับพี่แจน
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะ มีหลากหลายคณะให้น้องๆได้เลือกเดินเลือกชมอย่างแน่นอนค่ะ
และในวันนี้นะครับเราจะไปสัมภาษณ์น้องๆถึงความรู้สึกเกี่ยวกับงาน Open House ในปีนี้ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยไหมครับ
ไปกันเลยค่ะ และนี่ก็คือน้องๆผู้ร่วมงานของเรานะคะ
ไม่ทราบว่าน้องๆมาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
สมหาวิทยาคมครับ
อยู่จากจังหวัดอะไรคะ
อ่างทอง
สนใจคณะ
คณะไหนเป็นพิเศษ
บ้างไหมเอ่ย
ครับเภสัชศาสตร์
เภสัชค่ะ หัตถกรรม ให้น้องๆโชคดีนะคะ
และตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่คณะมนุษยศาสตร์นะครับเรามาสอบถามน้องๆกันดีกว่า
อยากเข้าคณะนี้ละค่ะคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
อ่าทำไมถึงอยากเข้าคณะมนุษย์เอ่ย
หนูอยากเข้าเอกเกาหลีค่ะ หนูชอบภาษาเกาหลี
อืม
หนูอยากเข้าเอกภาษาไทย เพราะว่าหนูเก่งภาษาไทยมาก
เรียกได้ว่ามีความมั่นใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะพี่ขอน้องๆทั้งสองคนโชคดีนะครับกับการเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันที่มหาลัยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
หอวัง
เป็นน้องๆจากเด็กหอวังนะคะ
อ่าเด็กหอวังครับ
น้องๆอยากเข้าคณะไหนเอ่ย
ของหนูอยากเข้าแพทย์แล้วก็ทันตะแล้วก็เภสัช
อ่า
สายสุขภาพเนาะ เภสัชกับทันตะ
อยากเข้าแพทย์บริหารทันตะเภสัชแล้วก็เอ่อศิลปกรรม
โอ้โหสนใจเยอะมากๆเลยนะครับถึงได้มามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒของเราครับผม
มีความฝันมากมาย เรียกได้ว่ามีครบ
อยากจะชวนมานะคะ แบบว่ามาเปิดประสบการณ์แล้วก็มาหาตามหาความฝันว่าตัวเองอยากเป็นอะไร
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับ feedback ของน้องๆที่มางาน SWU Open House ในปีนี้
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราแล้ว เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย